กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านพบพ่อกับซ่องแม่น้องแก้มบุ๋มคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้เฮากำลัง มาเฮือนปะนะพี่น้องเนาะยามเช้าๆ
เดี๋ยวมากันละอันสองคนจังอันนั้น
ฮะ
จังงาง
แล้วอยากย่างบ่
อืมอยากงาง
โอ้ยยายคือนั่งคดนั่นน่ะยาย เฮ็ดลังคดแท้
เอาแล้วนอน
<coughs> ไปตามเมื่อยแท้นี่
นอนเนาะกินข้าวเนาะ
นั่งก็นั่งนั่งโลด
นั่งเป็นชั่วโมงเลย
สองสามโมงก็นั่งโลดแหละ
ปวดหลังฮะได้ กูจักมันปวดหลังได้กันเถื่อ
อ่ะสบายดีป่ะลุงไว้ลูกหลาสบายดีป่ะลุง
อ๋อถูจ่าแหละถูจ่าช่วยนะลูก
เอ้ย
สวัสดีสวัสดีจ้าปาลุงอะไรช่วยเออสวัสดีจ้าเออเก่งลูก
จักหน่อยจังป้อนข้าวแล้วบ่ยาย
อาเต้น แม่นเดี๋ยวเดี๋ยวจังปอน
อืม <laughs>
พี่มาขี้ข้อบักลาพี่โด
เพิ่นอยากนั่งพี่น้องเอ้ย ต้องเอาเพิ่นลุกนั่งเนาะคันบ่นั่งก็หาอีกแล้วมากอกวีว่าว่าบเมื่อวานนี่ได้หัว
หาย
ยกมากอกว่าว่าบใส่อยากนั่งอยากย่าง แม่น้องอันเนยมาว่าว่าให้เพิ่นย่างเลยเพิ่นอยากย่างพี่น้องเอ้ย ผมเพิ่นก็ตัดให้ทรงใหม่เลย
เมื่อคืน
แล้วเป็นหยังเมื่อคืนเราคือค้างแท้วะ
บ่แม่นข้างจะเอาในหูออก
บ่
เออบ่แม่นข้างดอก
จักหน่อยก็ค้างอีกแล้วจักหน่อยก็ค้างอีกแล้ว
หน่อยเช้าในหูออกให้นี่
จนลูกชายมาหาย อืมผู้ใหญ่มาหายจังเงียบเป็นหอดแจงเลยเอาจะไหน
เออถามแล้วดูละเจ็บบ่ละนอนน่ะ
เจ็บบ่ยาย จังจะให้เอาออกเจ้าเจ็บบ่
นอนเงี่ยงมาแล้วเจ็บบ่
เป็นอะไร มันเงี้ยเรานอนทับนั่นนี่แหละมันมันแง่
เออเอาออกให้ลาบมื้อนี้นะ
สงสัยแบบว่ามันแข็งหั่นนะ
แบบมันแข็งๆหั่นเด้
อ่าแล้วนอนทับแล้วมันเจ็บ
แม่น
หายแล้วสิกินข้าว
กินข้าว แล้วจังลุกใหม่
ข้าวสิเย็นเลย
เออแล้วยังบ่อยากนอนให้เรานั่งก่อนเอาซะเด้
นอนแล้วกินข้าวเช้าออกให้บ่ออกบ่
นั่นเจ้านายมากลางคืนแล้วเอิญเข้า
เราอยากนั่งคันนั่งได้ละดีได้ให้เรานั่งโลด
อืม
นอนกินข้าว
นั่งแล้วก็
อยากได้อยากได้รถเข็นฮะเนาะ
จังเอาออก เด้อ
แม่นรถเข็นอยู่เพิ่นย่างเนาะ
อ่าอยู่แล้วก็แบบว่าเอาบรรยากาศข้างนอกนำ
ฮะ กินข้าวแล้วจะเอาออกให้
แม่นพี่น้องเอ้ยรถเข็นก็แม่นสิบ่แพงเด้อพี่น้อง
แม่นแพง
สองสามพันบาทพู้ สิมาอยู่ยายอยู่แถวนี้
เพิ่นอยากได้รถเข็นเพิ่นว่าทำไมเพิ่นถามมันปูอิหยังก็ปูอันพร ปูอิหยังก็ปูต้อยฮะนะ
อืม
อ่า
ให้ปู่นั่นอยู่
อืม
พอดีเราเมาพอดีเราอยู่เขาหัว <laughs>
คักแล้วใหญ่
แต่อยากเหือเนาะ <coughs> จักหน่อยจังกินข้าวยาย
ยังห่อนเลย
อันบ่ได้ใส่อันซีนนั่นล่ะบ่ใส่
ปลา
เออ
มือสุดท้ายแล้วปลา
เบิด
เดี๋ยวก็ไอ้กินสี
อืม สิเอาออกให้ดอกมื้อนี้นั่นคันไผบ่กล้าก็
เมื่อคืนซันนี่เมดนะเมื่อวานนี่ปอนเพิ่น
อืม เบิดสำนี้ก็ดีแล้วยายเจ้าก็สิมีแฮงย่างเนาะ
อืม
อย่าลงมาลิ้นลูก
ถอดรองเท้าให้น้องเต้ฉันพาน้องเล่นนะหันไว้ไว้มันขั้นเลยลูก โอมอิม ถอดรองเท้าให้น้องก่อน
กา แม่น้องแก้มบุ๋มก็สิมาเป็นสะพานบุญให้คือเก่าเด้อพี่น้องเด้ออันที่ว่าผากมาทางน้องคำนำโศกเนาะ ผากมาให้แม่น้องสบู่นำ เป็นเงินอยู่กะ เท่าไรแหละแม่น้องแก้มบุ๋มก็ว่าบ่ถือพี่น้องเอ้ย เศร้าหาเหรียญเนาะเศร้าหาเหรียญก็เป็นเงินอยู่เจ็ดร้อยบาทเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใหญ่ใจดีอยู่ทางประเทศนอกเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็บ่ฮู้จัก ก็ขอขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้อที่เมตตาสงสารเนาะ พอได้ซื้อมักพริกเกลือเป็นนัวนี่แหละพี่น้องเอ้ย คือแนวนี้แหละบ่ได้ไปทางใดนั่งเผากันอยู่ทั้งวันเนาะ
นี่
ต้องได้เปลี่ยนกันเผา ก็ขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะ บุ๋มมาเป็นตากล้องให้แม่เลยลูก
เอาอุ้มอิมมาในลูก
แม่น้องแก้มบุ๋มก็ว่าบ่เป็นก็ผิดพลาดหยังก็ขอโทษขออภัยเด้อป้าลุงเอ้ย ก็ให้แม่น้องแก้มบุ๋มอีกก็เศร้าหาเหรียญก็เป็นเงินอยู่เจ็ดร้อยบาทเนาะ น้องคำนำโซกเพิ่นก็ยากลูกน้อยแน่นั่นแหละเพิ่นก็บ่ได้มา เพิ่นก็บ่ได้มาเป็นสะพานบุญให้ให้แม่น้องแก้มบุ๋มเอามาให้เนาะให้ป้า
จะไป
ยายก็ยังนั่งเป็นสมงเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ยังบ่ได้ลงยังบ่ได้นอนเลย
ลูกชายก็จะไปจับตอกกายังบ่ให้ไปอยู่
บ่ให้ไปใส่เลยให้จับยายไว้อยู่ตรงนี้แหละ
มาสิพาย่างกับผู้ใหญ่จิกนี่
ยายมีแห้งบ่ยายเจ้านั่งจะมีแห้งบ่เจ้าจังบ่อยากนอนนะ
เห็นบ่เอาบ่ ยาย
หืม
ให้เฮาพาย่างบ่
โหหาย่านล้มนะ เจ้าย่างได้บ่ลองย่างมึงดูตอนนี้ลองย่างมึงก่อน
เอาบ่ เอาลองย่างดูค่ะให้เอากี้ประคอง
ความ ลองลองย่างมึงก่อนดู
ประคองน้ำกัน
เออนี่นี่นี่ลองย่างเลย
เอากี้ลองดูเราอยากย่างลองเบิ่งเอา
เราอยากย่างแต่ว่านนี่พุ่นน่ะ
เราเมื่อยแล้วสิเอาเรานอนโลด แต่เจ้าบ่ได้ไปใส่ลองเบิ่งเราอยากย่างฮะ
อืม อืม
มาประคองกัน
สิย่างบ่
อืม
ย่างเงือกหัวเงือกโลดเอออันนงนงอาสินดีๆอ่ะ
ใส่ใส่สูงดีบ่ได้ยาย
ใส่ส่งนะให้เรานะป้า ซบส่งใส่ให้เรานะ
เพิ่นหายไปไปหรือหายโหลดตัวนั้นคนนั้นไปทางถึง
ส่งบ่
แม่นของ
เรานงม่วนจาก
แล้วนุ่มมวนได้ตัวนั้นตัวนี้มันใส่มันดิ
ตัวละนงม่วนเราก็สิได้เด้ แบบว่าเฮากับบ่จักเนาะต่างคนต่างบ่จักหั่นแหละห้องไปไหว้แล้วหม่องกะยะหั่นแหละ
จ้า
ปัดสิหาสินงบ่บ่เห็นเลย ตัดผมดอกถมไม่ได้ พูน
เดี๋ยวมีตัวนึงที่เอาสีดำมาลงมาหายเมื่อสีขึ้นไปเอา
อืมเสื้อแขนยาวมาให้เราแน่เราหนาวๆนี่ ใส่แขนยาวมา
เปลี่ยนเปลี่ยนเสือเลยเนาะยายเนาะ
เปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนส่งให้เราแล้วก็พาเราย่างลองเบิ่ง
ลองมันจะต่างดู
อืม
เราต้องสีนี้ คือบ่เห็นแขนยาวเลย
แถวนั้นแหละ เฮาซักคือว่าเฮาพับไว้แถวนั้น เสื้อสีชมพูนั่น
โอ้โห คุณคุณนี่บ่
อืมอืม
เดี๋ยวขึ้นไปเอาส่งมาให้ก่อน
อืม
เอาใส่ค่ะ จังเว้าชัดแน่
อืม
เบิ่งลองเบิ่งบ่ลองก็บ่ฮู้มา
อืม
พอมันเก่งอันยังก็ ไอ้พี่ใส่บ่
อ่ะลองลอง กำลังนุ่งกางเกงให้เพิ่นพี่น้อง นุ่งส่งให้เพิ่นจักว่าสิย่านหลมหลวลงมาจักเพราะว่าเอวเพิ่นน้อยๆหนึง
มามา
เพิ่นกระจ่อยลงแห้งแล้วพี่น้องเอ้ยเพิ่นอยากย่าง
ย่างให้ได้เด้อให้ชมอยากย่างเด้อ เอาลูกยื่นใหญ่
<coughs> ลูกยืนลองเบิ่งดูยายอ่ะยืนก็สิเมื่อยแล้วหาเบิ่ง
เอาลูกยื่น เมื่อยก็ต้องลองเราจะตั้งเราอยากย่าง
เออยืนเออโอ้
เมื่อยแล้วนี่
ย่างบ่ยาย
บ่ไหวแล้วนี่
เมื่อยแล้วเมื่อยแล้วสั่นยอกๆเขาแล้ว
เมื่อยบ่ ย่างบ่ได้เนาะ
สิย่างบ่จ้ะ
บ่ได้แล้วนี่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 
นะ ลงแล้วย่างบ่ได้แล้วนี่
นั่งแล้วนั่งแล้ว
อ๋อ เห็นบ่
ป่านนี้สิเอาย่างสองคน
นอนเลยบาดนี่นะ
อืม
บ่ได้แล้ว
นะ
ป้านั้นบอกว่าสิย่าง
ดึงลงดีๆเนี่ยเสือลาแป้งให้แล้วเนี่ยป้า เสือยายนะ
ฮ่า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 
หาสิบัดลงเลยนั่นๆๆๆอ่านั่นๆบ่เก่ง
ยังบ่ทันหอดใส่สั่น
ยังบ่ได้โยตีนจักบาท
นอนนอนนอนกินข้าวแล้วนี่นะ
เอาเอายกขึ้นเทิงจบดี
ยังบ่ยอมได้ที่ลงมาย่างได้
เอามือ
ป้ายาย
ยังสิสู้อยู่บ่ใหญ่
ยังสิลงบ่
บ่
ยกขึ้น
ได้ลง
ไปอึ๊บเอาขึ้นไปสูงๆ
เออ เปลี่ยนเลยสินตัวนี้นะ
โอ้ยกำลังเอาคือบ่ได้ดึงอันนี้ออกเลยเนาะ
หึ
บอกอย่าดื้ออย่าดื้อ
ว่าสิเอาของพี่ชา
อีก
อืม
ปากมาไว้
ความได้น้ำได้
ใจมันไป ร่างกายเจ้าหนูไป
ใจหันสู้อยู่แต่ว่ามันยังบ่ได้หันยังกินยังกินหน่อยหัน
อืม ปกขาให้
เอาเพิ่นพวกขา แต่นั้นว่าสิย่าง
ย่างบ่ได้ดอกยาย เจ้าบ่หาเอากะยา
เหี้ย
ห่านเห็นบ่อ้าปากกองๆเห็นบ่ สำนักก็เมื่อยแล้วเห็นบ่ อืม
เอาตัวพื้นนี่เอาเอาตัวพื้นนี่พื้นนี่พ่อ ไล่ไล่แล้วก็ผีบออก
อืม อืม
ยังสิมาแนมหนายังสิต่อยบ่
ย่างบ่
ยังอยากย่างอยู่บ่ ยังอยากหัวอีก
ย่างบ่ได้ดอกยายได้แต่สำนี่แหละเจ้านะ มามาบัดนี้
ใจสูอยู่เนาะแต่ว่าอันนี้
อืม ใจแล้วนะแข็งแต่ว่าร่างกายเราน่ะย่างยังบ่ได้
เอากี้ให้ให้ไอ้กี้แก่มาพี่ในเด้อ
สบายดีพี่น้องคันเมิดไปเนี่ยก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อเฮาก็สิมาข่าวเรื่องราวเลยเนาะพี่น้องเนาะ มีผู้ใหญ่ใจดีอยู่ ทางฝรั่งเศสพี่น้องเอ้ยสิมาให้แม่น้องแก้มบุ๋มเป็นสะพานบุญให้ผากมาทางน้องคำ
ฝรั่งเศส
เฮาก็สิมาให้ป้าเลยเนาะพี่น้องเนาะ คนคนละเศร้าเท่าไหร่วะ
สบายดีป่าลุง
คนละเศร้าหาเหรียญค่ะบอก
อืม ยังไงยายจะมาจังกินข้าวเด้อ
คนละเศร้าหาเหรียญพี่น้องเลย แม่น้องแก้มบุ๋มผักเงินในใดเด้อ อันนี้ คือให้ป้าอันนี้คือเจ็ดร้อยบาทพี่น้องเลย แม่น้องแก้มบุ๋มมาเป็นสะพานบุญให้
ขอบคุณเด้อขอบใจเด้ อป้าลุงก็ได้ ที่เมตตาและช่วยเหลือ
อันนี้ อันนี้คือของแม่น้องแก้มบุ๋มเด้อพี่น้องคนละเจ็ดร้อยคือกันพี่น้องเลยก็ขอบคุณหลายๆเด้อ ที่ให้เฮามาสำเนีก็ขอให้ได้ร้อยเท่าพันเท่าเนาะหาหยังก็ขอให้ได้
แม่น
ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาหาเงินหาคำก็ขอให้เจริญทั้งเงินทั้งคำเด้อ ขอให้เงินทองหลั่งเขาเด้อให้แม่น้องแก้มบุ๋มมาสำเนีกันเนาะ ให้อยู่ดีมีแฮง ปรารถนาสิ่งใดให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาคือแนวนี้แหละพี่น้องเอ้ย เฮาก็บ่ได้ไปไสเนาะ ก็พอได้มาพริกเกลือแป้งนัวกินพี่น้องเอ้ยพอได้ซื้อกินแต่ละวันพอได้บัตรเติมเงินก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อ ให้พรเพิ่นแม่บ้า
ขอบคุณหลายๆเด้อป้าลุงก็ได้ที่ เมตตาเนาะ ที่ช่วยเหลือนี่แหละ แม่ไอ้น้องซาบู ก็ ก็ตื่นเต้นจักหน่อยเนาะก็ยังเว้ายังเว้าบ่เป็นเนาะ
บ่เคยได้
ก็พอได้นี่แหละเบิ่งย่านี่แหละพอได้ซื้อเพิดซื้อแนวให้เพิ่นกินเนาะ
แม่นซื้อสิ้นแห้ง
แม่นซื้อสินแหงให้เพิ่นนี่แหละบ่ได้ไปไส
ก็อยู่เฮือนเผาเพิ่น
ก็อยู่เฮือนเผาเพิ่นนี่แหละไปไสไปมาก็บ่ได้เนาะค่าลูกหน่อยแน่
แม่น
ได้ส่ำนี้ก็โอ้ยบุญปรารถนากระดอ
บ่
ขอให้ อีสานก็อาเอ้ยบอกแน่ <laughs>
<laughs> อยู่ดีไม่แห้งให้มาสำเนีก็ขอให้ได้หลายกว่า
ให้ แม่นให้มาส่ำนี้ก็ขอให้ ไอ้
ร้อยเท่าพันเท่า
ร้อยเท่าพันเท่าแล้วพวกเจ้าก็ได้
ขอให้อยู่ดีไม่แห้งเด้
ขอให้อยู่ดีมีแห้งเนาะเจริญก้าวหน้าเรื่อยๆเด้อสาธุขอบคุณ
อ โดย สุขภาพเข้มแข็งอะไรป้าเพิ่นก็ยังบ่เคยได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นก็ตื่นเต้นบัดนี้
ยังบ่เคยได้แม่นส่ำนี้ก็ตื่นเต้นยังเว้าบ่เป็น
เพิ่นตื่นเต้นแฮงพี่น้องเอ้ยเพราะว่า
แม่น
แบบมาหายากนะพี่น้องเอ้ยร้อยหนึ่งก็ยังหายากได้ว่าพันกีบก็ยังบ่ได้ได้เด้อพี่น้อง
แม่น
เพราะว่าสิมีคนนั่นมีน้ำมกน้ำใจให้แนวนี้เนาะ
แม่น
เว้าแล้วก็น้ำตาแม่น้องแก้มบุ๋มสิไหลพี่น้องเอ้ย
แม่น แม่น
คลิปนี้เฮาก็สิลำลาพาจากเด้อป้าลุงเอ้ยฝากเบิ่งฝากชมต่อไปสบายดี
สบายด
สีบายดีป่าลุง